สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าโดรน DJI รุ่น MG1P สามารถใช้แบตเตอรี่รุ่นไหนได้บ้าง วันนี้เรามีคำตอบมาให้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับทีมช่างอุดิตโดรนเพื่อการเกษตรนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีเพื่อนๆสมาชิกถามเข้ามานะครับว่าเจ้าโดรน DJI รุ่น MG1P นะครับ ใช้แบตรุ่นไหนได้บ้างนะครับ หรือว่าจะต้องใช้กับแบตยี่ห้อของมันเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีคำตอบให้นะครับ สำหรับเจ้าโดรน DJI นะครับรุ่น MG1P นั้นเป็นโดรนเกษตรที่เข้ามาในเมืองไทยช่วงระยะประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เจ้า MG1P นะครับเป็นโดรนที่มีทั้งหมด แปด ใบพัดนะครับหรือว่า แปด มอเตอร์นั่นเอง และเจ้าตัว MG1P นี้นะครับช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นโดรนยอดนิยมเหมือนกันนะครับ มีผู้คนที่ซื้อไปนะครับใช้งานนะครับเราเอาไปบินรับจ้างค่อนข้างจะเยอะ และเมื่อระยะเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับ ปัญหาก็เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบนะครับ แล้วก็เรื่องอุปกรณ์ต่อพ่วงอย่างเช่นแบตเตอรี่นะครับก็ไม่มีจำหน่าย มีจำหน่ายนะครับ แต่ว่าหาซื้อค่อนข้างยาก และก็มีราคาแพงขึ้นนะครับ จนเป็นที่มาของคำถามนะครับของเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มโดรนเพื่อการเกษตรนะครับ ได้ออกมาตั้งคำถามเป็นหัวข้อไว้ในกลุ่มว่าสามารถที่จะใช้แบตกับรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นได้ไหมนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังคำตอบนะครับ เรามาดู ความคิดเห็นของเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนักบินโดรนเกษตรกันนะครับ ว่ามีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างนะครับ สำหรับความคิดเห็นแรกนะครับ ก็มาตอบไว้นะครับว่า แบตต้องเป็นของมันอย่างเดียวนะครับ คือเอาลูกเก่าไปทำใหม่ แต่มีบางช่างสามารถทำให้เป็นแบตอื่นได้ แต่ค่าทำผมไม่รู้ไม่เคยทำ ความคิดเห็นท่านต่อไปกล่าวไว้ว่านะครับ ซื้อจากไหนมาครับมือหนึ่ง ยังมีขายอยู่หรือเปล่าครับ ท่านเจ้าของโพสต์ก็ได้มาตอบไว้นะครับว่า มีเครื่องใช้แค่สองเดือน แล้วก็จอด ตอนนี้อายุเก้าเดือน และก็ได้มีความคิดเห็นของท่านต่อมานะครับ เอามากล่าวไว้นะครับว่า แบตเอาไปโมมานะครับ วัน พี ก็ได้มีรูปโชว์หน้าจอ แสดงแบตเตอรี่ให้ดูนะครับ สมาชิกท่านต่อมานะครับได้มากล่าวไว้นะครับว่า แบต Modify ครับ ทนขึ้นบินงานได้มากขึ้นด้วย และก็มีท่านสมาชิกท่านสุดท้ายนะครับ ออกมาตอบความคิดเห็นไว้นะครับ ลองแอดไปถามอาจารย์สุภาพที่นครสวรรค์ดูนะครับ รุ่นเดียวกันไม่น่าจะมีแล้วปกติแบตหกก้อน บินได้ สองพัน ไร่ ไม่น่าเสื่อม น่าจะวางแผนการบินผิดพลาดนะครับ ท่านนี้ก็ได้มาตอบคอมเมนต์ไว้ หลังจากที่ผมเองนะครับได้เห็นโพสต์สุดท้ายไปนะครับ ผมก็ได้ติดต่อท่านอาจารย์สุภาพไปเพื่อขอคำปรึกษาดูนะครับว่า เรื่องราวของแบตเตอรี่โดรน DJI นั้นสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่รุ่นอื่นได้ไหมนะครับ ก็ได้คำตอบมาว่านะครับ สามารถที่จะใช้กับแบตเตอรี่รุ่นอื่นได้นะครับ แต่ จำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนระบบนิดหน่อยนะครับ ท่านอาจารย์สุภาพได้แจ้งมานะครับ เรามาดูข้อดีข้อเสียกันนะครับ ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนระบบ MG1P ให้ใช้กับแบตเตอรี่รุ่นอื่นได้นั้น มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ จะใช้แบตเตอรี่ยี่ห้อไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น สิบสอง เอส หรือ หก เอส นะครับ แสดงว่าสามารถที่จะใช้แบตเตอรี่กับโดรนประกอบได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เฮียวิน ไม่ว่าจะเป็น แท็กทู ไคลินนะครับ หรือว่า โอเคเซล อะไรก็ใช้ได้หมดนะครับ แต่ว่าที่แนะนำก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่มีน้ำหนักเบานิดนึงแล้วก้อนเล็กนะครับ นั่นหมายความว่าแบตเตอรี่ที่เป็นมัดเป็นห่อจะเหมาะสมกับ สรีระของโดรน DJI หรือว่า เอ็ม จี วัน ตัวนี้รุ่นนี้นะครับ ต่อมานะครับท่านได้บอกว่าแบตเตอรี่จะถูกกว่าแบตเตอรี่แท้นะครับ หรือแบตเตอรี่ที่เอาไปโมนะครับ ก็หมายความว่าแบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่แบบโดรนประกอบที่สามารถหาซื้อได้ง่ายในท้องตลาด จะราคาถูกกว่านั่นเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีบอร์ดนะครับ ก็สามารถใช้แบตเตอรี่ได้นะครับ ส่วนถ้าเป็นแบตโมนั้นต้องมีบอร์ดในการควบคุมนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับของการเปลี่ยนระบบแปลงระบบนะครับ ก็ท่านอาจารย์ก็ได้ชี้แจงไว้นะครับว่า ถ้าโดรนตกหรือว่าโดรนมีปัญหาเราเอาไปให้ร้านอื่นซ่อมนะครับ ที่ไม่ใช่ร้านของอาจารย์เองนะครับ ก็ ถ้ามีการลงเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับ หรือว่าเซตระบบใหม่ ระบบที่ลงหรือว่าปรับแปลงไว้นั้นก็ต้องเอามาเซตใหม่เหมือนกันนะครับ นั่นมีแสดงว่าเราจำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มในการ เซตระบบใหม่ ดูนะครับราคาเซตระบบใหม่นะครับ ใน วันที่เรา ไปทำโดรนตกมาแล้วต้องลงเฟิร์มแวร์ใหม่ก็ไม่ไม่กี่บาทนะครับ ไม่กี่พันนะครับ ไม่ถึง สามพัน แล้วกันนะนะครับ แต่ถ้านำเครื่องที่ตกนะครับ ไปซ่อมที่ศูนย์ของอาจารย์สุภาพที่นครสวรรค์นะครับ ถ้าใครที่ลงระบบ แปลงระบบไปแล้ว เอาไปซ่อมที่ศูนย์ก็ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายกันว่างั้นนะครับ ท่านอาจารย์สุภาพก็แจ้งมาก็ถือว่าน่ารักมากๆนะครับ ข้อเสียข้อที่สองนะครับของการแปลงระบบนะครับ คือเรานะครับคนที่แปลงจำเป็นต้องมีเครื่องชาร์จใหม่นะครับ ที่ไม่ใช่ของ ยี่ห้อ DJI ส่วนนี้นะครับผมเองจะขยายความให้นะครับ การที่เราแปลงระบบไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะหนีหรือว่าเพื่อที่จะไปใช้แบตเตอรี่ยี่ห้ออื่น เป็นที่เป็นยี่ห้อตลาดที่มีขายทั่วไปแล้วราคาไม่แพงมากนั้น เราจำเป็นต้องเปลี่ยนเครื่องชาร์จด้วยนะครับ เครื่องชาร์จที่สามารถใช้กับ ระบบที่อาจารย์สุภาพเขาแปลงได้นั้นก็มีเครื่องชาร์จ จริงๆมันก็ทุกรุ่นนะครับที่มีที่เป็นของโดรนประกอบ ที่โดรนประกอบเขาใช้กันว่างั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อุลตร้าพาวเวอร์นะครับ สกาย อาร์ ซี โอเคเซล นะครับ หรือว่ารวมถึงเครื่องชาร์จ อี วี Peak นะครับ สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เครื่องชาร์จเหล่านี้นะครับ ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น กลางๆนะครับไปจนถึง สองหมื่น กลางๆแค่นั้นเองนะครับตามศักยภาพตามคุณภาพของแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนั้นๆไปนะครับหลังจากที่เราแปลงเรียบร้อยแปลงระบบเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถที่จะใช้เครื่องชาร์จ โดรนประกอบนะครับกับแบตเตอรี่ของโดรนประกอบได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับแบตเตอรี่ก็จะเป็นพวกตระกูล เทค ทู ไคลีน เฮียวิน อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นโดรนประกอบใช้ได้หมดนะครับแต่จุดสำคัญนะครับที่ผมอยากจะแนะนำไว้นิดนึงคือสเปคหรือว่ารูปร่างของ MG1P เนี่ยเป็นโดรนที่มีรูปร่างขนาดเล็กนะครับแล้วก็ช่องที่ใส่แบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างจะแคบนะครับระหว่างตัวถังกับตัวส่วนหัวของโดรนนะครับ บางครั้งนะครับเราต้องเลือกใช้แบตเตอรี่ที่มีลักษณะที่เล็กนะครับบางนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้แบตเตอรี่ที่เป็นกรอบหนาๆอย่างเช่นของ เทค ทู อย่างเงี้ยมันก็จะใหญ่ไปนิดนึงนะครับในการใส่เข้าไปก็จะรู้สึกแน่นหรือว่าใส่ไม่ได้เลยนะครับส่วนใหญ่ที่ใช้กันอยู่หรือว่ามีการแปลงระบบไปแล้วนะครับก็จะเลือกใช้แบตเตอรี่ แบบห่อมัดนะครับเป็นห่อดำๆนะครับที่ใช้พลาสติกหุ้มอีกทีหนึ่งแค่นั้นพอนะครับเพราะว่ามันจะมีรูปร่างที่บางและเล็กกว่าน้ำหนักก็เบานะครับ สำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับทางอูดิตก็มีนะครับที่เป็นแบตห่อดำสเปค หนึ่งหมื่นหกพัน มิลลิแอมป์แล้วก็ค่า C ก็อยู่ที่ สามสิบ C สิบสอง เซลล์นะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับไม่ใช่ ห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ต่อหนึ่งก้อนซึ่งเปรียบเทียบกันแล้วถ้าใช้ แบตเตอรี่ที่แท้นะครับแท้สำหรับ MG1P เองเนี่ย ราคาก็ห่างกัน หลายพันเลยนะครับ ส่วนนี้นะครับก็อยู่ที่ดุลพินิจนะครับของท่านนะครับว่าท่านจะมานะในการหาแบตเตอรี่ หรือท่านจะเอาตัวลำโดรนไปแปลงระบบให้ใช้กับ แบตเตอรี่ทั่วๆไปที่หาซื้อได้ง่ายและราคาถูกได้นะครับสรุปให้อีกทีนะครับในการแปลงระบบของ MG1P ให้สามารถใช้กับแบตเตอรี่ทั่วไปได้นั้นคุณจะต้องลงทุนเรื่องหนึ่งเลยนะครับเครื่องชาร์จต้องซื้อเครื่องใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับที่เป็นที่ใช้กับโดรนประกอบนะครับสองนะครับ แบตเตอรี่คุณต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับจุดนี้คือ ถ้าใครต้องการที่จะแปลงระบบก็เข้าใจเรื่องนี้อยู่ดีอยู่แล้วนะครับว่าต้องการที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่มาใช้เป็นแบตเตอรี่ทั่วๆไปนะครับ สามนะครับค่าใช้จ่ายในเรื่องของการแปลงระบบนะครับส่วนนี้นะครับผมอยากให้ติดต่อไปทางอาจารย์สุภาพโดยตรงนะครับเพื่อ ปรึกษากันเบื้องต้นก่อนนะครับทำความเข้าใจกันเบื้องต้นก่อนว่ามันมีข้อจำกัดในเรื่องไหนบ้างที่หลังจากที่แปลงระบบไปแล้วนั้น ฟังก์ชันบางฟังก์ชันอาจจะใช้ได้หรือไม่ได้ก็ต้องลองปรึกษาท่านดูนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับก็ให้ at sign นะครับ สุภาพโดรนเกษตรนครสวรรค์นะครับ ลองทักทายปรึกษาท่านดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอูดิตก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่ใช้ โดรน DJI MG1P นะครับ ที่กำลังมีข้อสงสัยว่าจะใช้แบตเตอรี่ยี่ห้ออื่นได้ไหมเพราะหายากเหลือเกินแบตเตอรี่ตามสเปคของเขาเองนะครับ ก็ลองปรึกษากันดูนะครับ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับทีมอูดิตนะครับ ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านโชคดีกับอาชีพนักบินโดรนและประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ